ไปไหนกันหมดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยทุกคน ทุกคนช่วยด้วยเฮ้ย เฮ้ยเพื่อนๆเราว่านะวันนี้เรามาเล่นผีถ้วยแก้วกันดีกว่าก่อนที่เราจะไปเล่นน้ำกันเนี่ยแต่ว่ามันมีกฎอยู่นะคือว่าใครเนี่ยที่เอานิ้วอะแตะไว้ที่แก้วแล้วอะแล้วคนนั้นอะเผลอหลุดมืออะคนนั้นอะอาจจะโดนผีหลอกเล่นเปล่าเล่นเปล่า
น่ากลัวอย่างนี้ ลองเล่นดูก็ได้
ใช่เฮ้ยแต่ถ้าเราเล่นอย่างเงี้ยมันจะไม่เป็นการรบกวนวิญญาณคนตายหรอ
นั่นแหละสิโหไม่เป็นไรหรอกใครไม่เล่นอะป๊อตออกจากแก๊งเราไปเลย แค่นั้นแหละ
พูดขนาดนี้
นี่ระวังแล้วดินี่ระวังแล้ว
นี่พี่ฟิล์มห้ามมาออกเลยนะ
เออไม่ออก
เราต่อเลยนะไม่กลัวหรอก
มา
มาเลยเอ้ยน็อตกลัวเหรอ
อุ้ย
อุ้ยมีวงมีไหว้ มาพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
แล้ว
งั้นขอให้ วิญญาณอยู่แถวนี้มาอยู่ในแก้วนี้ โอเคพร้อมยังพร้อมยัง
มา
งั้นคำถามแรกก่อนเลยนะตอนนี้วิญญาณอยู่ในแก้วหรือยังใช่กับไม่ใช่กับไม่อะตอบมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเล่นจริงเหรอ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย มันเป็นไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย วิญญาณน่าจะร้ายกาจมาก เดินแทบเดินไม่ได้
อย่าบอกนะ
เฮ้ย ใช่เฮ้ยมีใครแอบเลื่อนปะเนี่ย
ไม่ได้ออกแรงเลยเมื่อกี้
เหมือนกันเนี่ย
แค่แตะเฉยๆเองกลัวเหมือนกันเนี่ย
กลัว โอ้ยขนลุกเลยอะไอ้เป็นอะไรไอ้เป็นอะไร
นิ้วสั่นแล้ว
โอ้ยน่ากลัวจัดคำถามต่อไปมีใครถามไหม
เฮ้ยเดี๋ยวเราถามเอง
ฮะ อ่ะ
งั้นวิญญาณในนี้คุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
เฮ้ยมอสโปจัดมอสโปจัด เฮ้ย เฮ้ย ใครแอบดันนะ
เฮ้ย
ผู้ชาย
เฮ้ย
เฮ้ย
ผู้ชาย
ผู้ชาย
ผู้ชายด้วยอะ
ผู้ชาย
น่ากลัวจัดหุย แล้วคำถามต่อไปถามไม่ดีอะอยากคิดออกไหม
อยากรู้จักเขาไหมล่ะ
เฮ้ย
อยากอยู่นะ
อยากถามชื่อเลยไหม
ลองถามด้วย
งั้นวิญญาณในนี้คุณชื่ออะไรครับ
หุย
ชื่ออะไรวะ
มาฝั่งนี้
ชื่ออะไร
เตอร์ได้ดันปะเนี่ย
ไม่ได้ดันเลย
น่ากลัวจัดเฮ้ยฟอฟันเฮ้ยไม่ใช่ว่ะ
เฮ้ย
ดอเด็กดอเด็กดาเหรอ
ยังมาแค่ดอเด็กก่อน
เฮ้ยเฮ้ยไปต่อไปต่อไปต่อ ดวงหรือเปล่า
เฮ้ย
ไปตรงไหนเนี่ย
แด้
เฮ้ย
เดาชื่อ
ใช่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่หยุดเลย
ลอลิง
ลอลิง
โดน โดน
โดนเหรอดอรอก็ต้องโดนนะเนาะ อุ้ยน่ากลัวจัด แล้ว คำถามต่อไปมีใครอยากถามไหม
อายุเท่าไหร่
อายุเท่าไหร่ลองถามดู
อายุ
แต่จำได้ไหมเนี่ย อุ้ย
แต่ว่า
จำได้ไหมเนี่ย
อายุเท่าไหร่อ่ะ
อุ้ยอุ้ย ไปเลขอะไรอ่ะ
อุ้ย
หนึ่งขวบ
ยัง
ตายแล้วมันขยับอีกแล้ว
เฮ้ย
ไปไหนเนี่ย
อุ้ยเฮ้ย1 19 19อายุ19 ปีหุยอายุพอกับเราเลยนี่
เราเลยนี่
เสียชีวิตตั้งแต่วัยเยาว์ เหมือนสำเภาที่ลงเหว <laughs> อะไร
ตาเราถามบ้างดีกว่าขอถามบ้าง
ลองถามดู
ตอนเนี้ย วิญญาณอยู่ใกล้ใคร
เฮ้ย
เฮ้ย
เจอกันอีกแล้วปะเนี่ย
เลื่อนอีกแล้วเลื่อนอีกแล้ว
ใครวะ
ไม่ได้ออกแรงเลยเนี่ย
เฮ้ย อะไรอ่ะ
ไปแถวนั้น
มันย้อนย้อนด้วย
เฮ้ย มอมา มอ มอแอวอแมว
ออ่าง
เฮ้ยเหมือนชื่อเราเลย
ใช่หรือเปล่า เฮ้ยอย่าบอกนะว่าฮะสอเสือ มอเหรอเฮ้ย อยู่ใกล้แล้วเหรออุ้ยอยู่ใกล้มอสน่ากลัวจัดเลยอะ เราอยากจะถามอะไรเขาอีกไหม
แต่เหลืออีกหนึ่งคำถามนะ
ถามอะไรถามอะไรถามอะไร
ตายนานยัง
โอ้ลองดูคุณเอารู้เรื่องแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ตอนเย็น เฮ้ยโดนเขาทำอะไรตอนเย็น เฮ้ยเขาเป็นอะไรเสียชีวิตเนี่ยน่ากลัวจัดเลยอ่ะเขาจะบอกเราไหม
นั่นสิ
คุณเป็นอะไรคุณเสียชีวิตยังไงอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไม่บอก
ไม่บอกแล้วใครจะไปรู้แล้วเนี่ย
ใครจะรู้อ่ะ
ใช่ไหมล่ะบอกไม่บอก
โอ้ย
ไม่บอก
จะไปรู้ได้ไงเนี่ยต้องเดามั้งเดี๋ยวลองถามเขาไปดู
เอ้า ทำไมเหลือ3 นิ้วอ่ะ
นั่นดิ
ตอนแรกมี5ไม่ใช่เหรอ
น็อตกับมอสไปไหนเนี่ย
สงสัยน่าจะกลัว
โอ้ยวิ่งหนีไปแล้วมั้งพวกป๊อตอ่ะ
เอ้ยนี่กระโดดมาใกล้ๆกันพอดีเมื่อยเนี่ยมันยืดแขนสุดไปไหน อ่ะ
คำถามต่อไปเลย
เราลองอยากรู้จริงๆนะว่าเขาแบบเสียชีวิตเพราะอะไรอ่ะลองถามดูลองถามอีกครั้งแล้วเราลองแบบพูดเหตุการณ์ไปคิดว่าอะไร
รถชนหรือเปล่า
ลองดูรถชนใช่ไหม ไม่ใช่เดี๋ยวถามต่อ เสียชีวิตเพราะว่าลูกชิ้นติดคอใช่ไหม โอ้ย
เฮ้ยมีหลอกมีหลอก
ไม่ใช่
ไม่ใช่
แสดงว่าผีน่าจะเป็นคนตลก
ลองถามดู
คุณจมน้ำตายใช่หรือไม่
ถามงี้เลยเหรอ ลองดูเฮ้ยไปแล้วเฮ้ย
ใช่
ใช่ หุย
ใช่
หุย
เราก็อยู่ใกล้น้ำซะด้วย
โอ้ยไม่ใช่หรอก เขาคงไม่ใกล้ๆแล้วหรอกมั้งไอ้แต่ไอ้มือหลุดแล้วนี่อย่าหนีไปไหนนะรอดูเล่นกันก่อนเราไปถามไอ้ดีเตอร์
เฮ้ยฟิล์มเราว่าเราเริ่มกลัวแล้วอะเราไม่เล่นแล้วดีกว่า
โหเตอร์อะไรเนี่ยเหลือคนเดียวเดี๋ยวเล่นคนเดียวแต่นั่งเป็นเพื่อนกันนะใช่ไหมไอ้เอ้าไอ้หายแล้วเนี่ยโหหนีกันหมดเลยเดี๋ยวเล่นคนเดียวแต่ถามต่อเองถามว่า
เฮ้ย
คำถามต่อไป มีอะไรอยากบอกคนดูไหมอ่ะ อุ้ย อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย อ๋อ ยอ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe โหแค่นี้เองเหรอแล้วมีใครจะถามต่อไหมเนี่ยเอ้า ไปไหนกันหมดเลยเนี่ยเหลือคนเดียวเฮ้ย สุดท้ายเราก็ต้องเก็บคนเดียวเอาเป็นว่านะทุกคนใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe เราด้วยนะครับผม ไปไหนกันหมดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยทุกคน ทุกคนลงด้วยเฮ้ยเนียนจัด ไปด้วยเฮ้ย เฮ้ย
เอ้า พี่หายไปไหนกันหมดเนี่ย เมื่อกี้ยังนั่งเล่นอยู่ตรงนี้อยู่เลย สงสัยเข้าบ้านไปหมดแล้วมั้ง เข้าบ้านดีกว่า
ขอบคุณที่รักกันนะขอบคุณที่มีกันนะโอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไรเพื่อแทนความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะอยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธออยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน